สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเอาประสบการณ์ เทรดจริงเจ็บจริงมาเล่าเล่าสู่กันฟังอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็เอามาจาก Twitter นะครับของคุณโอลิเวอร์นะครับ เขาบอกว่านะ ผมหมดตัวไปสองครั้งในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ ทั้งๆที่ตอนนั้นอ่ะ ใครๆก็ได้กำไรครับ แต่ นั่นก็ไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้ผมกลับมาชนะได้นะครับนี่ฮะ คุณโอลิเวอร์ได้เรียงความไหมครับ <laughs> เรียงความที่ Twitter นะครับ เดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปแล้วกันถ้าคุณสนใจจะอ่านเต็มๆนะฮะเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคือหนึ่งก็บอกว่านะ ไล่เรียงเลยเนาะ ในช่วงสองปีแรกการเทรดของผมนั้นอ่ะผมประสบกับการหมดตัวไปสองครั้งครับทั้งทั้งที่ เป็นช่วงตลาดกระทิงที่ยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ครับ เมื่อมองย้อนไปนะมันก็เป็นเหมือนกับประสบการณ์ที่เลวร้ายนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ โคตร ไร้ประโยชน์เลยโคตรห่วยที่สุดเลยครับโดยเฉพาะยิ่ง เมื่อทุกคนรอบข้างต่างก็อวดกำไรกันครับว่าตัวเอง ปั้นพอร์ตโตเป็นสองเท่าอย่างง่ายดายนะครับ ไอ การหมดตัวในครั้งนั้นนะมันทำให้ผมสุขภาพจิตของผมนั้นแย่ไปเลยฮะตอนนั้นนะ แย่เลยเพราะว่าแหมตัวเองขาดทุนชาวบ้านกำไรนี่มัน มันจิตตกสองเท่าเลยนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะแล้วเขามองย้อนกลับไปในช่วงสองปีที่เจ็บปวดนั้นน่ะ ผมได้ตระหนักดีว่า มันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาตัวเองมากสุดในชีวิตของเขาเลยฮะนะฮะในช่วงเวลานั้นเมื่อย้อนกลับไปนะ เขาบอกว่า ช่วงเวลาที่เขาหมดตัวและเจ็บปวดที่สุดในนั้นอ่ะ สองปีนั้นอ่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับเขาเลยฮะ เพราะว่ามันช่วงเวลาสองปีที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง มากขึ้นกว่าเดิมครับ มากกว่าที่เคยเป็นเมื่อสิบเก้าปีก่อนรวมกันเลย ในความเจ็บปวดครั้งนั้นมันทำให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้นฮะ ผมเข้าใจว่าพวกคุณหลายคนอาจพบว่าตัวเองอยู่ในสถานะเดียวกันกับที่ผมเคยเป็นนะฮะ โดย เห็นคนอื่นรอบรอบตัวคุณครับประสบความสำเร็จในตลาดขณะที่คุณ กลับต้องดิ้นรนเพื่อที่จะ เอาตัวรอดหรือเท่าทุนหรือแม้กระทั่งเผชิญหน้ากับความสูญเสียครั้งใหญ่ครับนะฮะเนี่ย หลายคนอาจจะเคยเป็นเหมือนเขาครับคือ ตัวเองขาดทุนแต่ชาวบ้านได้กำไรกันยกใหญ่เลยรอบตัวเนี่ยโหมันจิตตกอย่างมากครับนะฮะ แต่เขาบอกว่านะผมต้องการรับรองว่า ถ้าคุณอดทนนะครับ คุณไม่จิตตกและคุณไม่ถอดใจ ในช่วงเวลานั้นนะ คุณสามารถรักษา กรอบความคิดหรือ mindset ที่มีสมาธิแล้วก็ เรียนรู้จากความผิดพลาดคุณคุณจะพบหนทาง ของคุณในที่สุดครับ ในตอนนั้นเองครับ ผมเคยถึงอยู่ตรงจุดนั้นได้ครับแล้วก็ สงสัยตัวเองครับว่า ทำไม ถึงเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยทำให้ทำให้คุณโอลิเวอร์นะ ตัดสินใจครับ หยุดเทรดครับ หยุดเทรดเป็นเวลาสี่เดือนเต็มนะครับเนี่ยพอ เขาเขาบอกงี้นะบอกว่า ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับผมนะ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับอย่าเพิ่งถอดใจ ให้เปิดใจ เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น หรือทำแบบเขาก็ได้ครับคือ หยุดเทรดครับ สงสัยว่าทำไมฉันจึงขาดทุนในขณะที่ชาวบ้านกำไรเนี่ยหยุดเทรดครับ หยุดเทรดเป็นเวลาสี่เดือนเต็มครับ แล้วก็หลังจากที่ หายไปสี่เดือนเต็มเนี่ยจู่ๆก็ มีโอกาสครับนะฮะ หวนกลับเข้ามาตลาดโดยบังเอิญครับ และตอนนั้นเองเขาก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะก้มหน้าก้มตาทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้ตัวเองสำเร็จครับ หมดตัวสองครั้งในขณะที่ ตลาดเป็นขาขึ้นทุกคนได้กำไรจิตตกใช่ไหมจิตตก หยุดเทรดไปสี่เดือนกลับมาใหม่ด้วยความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมนะฮะ ผมทุ่มเทเวลานับไม่ถ้วนกับการศึกษาพัฒนาตนเอง และสร้างนิสัยเชิงบวกนะครับ สิ่งสำคัญประการหนึ่งของการพัฒนาตัวเองในฐานะนักเทรดคือการวิเคราะห์ การเทรดของคุณในอดีตครับเพื่อที่ระบุ ข้อผิดพลาดของคุณครับนี่ จุดเปลี่ยนนี้ผมว่า นักเทรดชั้นเซียนทุกคนเป็นนะครับคือเขา วิเคราะห์ การเทรดที่ผิดพลาดของตัวเองครับเพื่อจะระบุว่า มันคืออะไรกันแน่ครับ เขาบอกว่าเขาเขาเขาลง detail ว่า ผมพลาดหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ เนื่องจาก เป็นการเทรดปีแรกของผมครับเนี่ย แต่ผมแน่ใจว่าผมจะไม่พลาดอะไรแบบนั้นอีกครับ ที่เขาผิดพลาดว่ามันเป็นปีแรกของเขาครับ ยังไม่รู้อะไรนะ ผมซื้อขายมากเกินไปครับในช่วงตลาดหมีล่าสุด และผมก็แน่ใจว่าผมจะไม่ทำมันอีกครับนะในตลาดหมีนั้นนี่เป็นความผิดพลาดนะคือ พอตลาดหมีกลับขยันครับนี่เป็นความผิดพลาดที่เขาจะไม่ทำอีกฮะ ผมได้ไล่ล่าการซื้อขายจำนวนมากตามสไตล์ที่ล่องลอย แต่ผมก็แน่ใจว่าจะไม่ทำอีกครับนะคือ ชอบไล่ซื้อหุ้นที่มันปั่นราคาร้อนแรงครับแล้วก็ กลายเป็น follow buy ที่ปลายดอยครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้จะไม่ทำอีกครับนะฮะ ความผิดพลาดในอดีตของคุณไม่สำคัญครับและไม่จำเป็นต้องกำหนดความสำเร็จในอนาคตคุณฮะ แต่ไปที่คุณทราบและเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นคือ ความผิดพลาดในอดีตนั้น มันไม่ได้ การันตีว่าอนาคตคุณจะล้มเหลวนะครับ ไม่ใช่นะครับ อดีตจบไปแล้วครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณสามารถ เรียนรู้จากความผิดพลาดได้ คุณก็มีโอกาสสำเร็จครับ อดีตมันจบแล้วครับนะ บางคนคิดว่า ฉันเทรดพลาด ฉันผิดพลาดดีแล้ว มันจะต้องผิดพลาดในอนาคตแน่นอน ฉันต้องเป็นนักเทรดที่แย่ไม่ใช่นะครับ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ พัฒนาตัวเองได้ครับ โดยเฉพาะเรียนรู้จากความผิดพลาดนะ คำสำคัญสู่การซื้อขายที่ประสบความสำเร็จคืออะไรครับ การปรับปรุงตัวเองครับนี่ฮะ keyword สำคัญเลยนะ ของการเทรดที่สำเร็จคืออะไรครับ การปรับปรุงและพัฒนาตัวเองครับ คุณไม่มีวันประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้หากคุณไม่ระบุข้อบกพร่องและเอาชนะมันครับนะฮะ การเทรดนี่ผม ผมนึกถึงคือตอนนี้ผมได้ทำช่อง Stoic นะครับ อ่า youtube dot com slash แล้วก็ at social stoic นะครับ สนใจก็เข้าไปตามให้นะ คือผมทำ ทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ฮีลใจตัวเองนะ คือประมาณว่า เรียนรู้เรื่องราวสโตอิกมาเพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นครับ ให้มีจิตใจที่นิ่งขึ้น แล้วก็มองโลกในแง่มุมของ คนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้นนะ ทำให้ผมเนี่ย มีจิตใจที่สงบลง แล้วก็มองโลกในแง่ดีมากขึ้น แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นกับ การอยู่ในปัจจุบันขณะมากขึ้นนะ ผมไม่ค่อย มันลดความวิตกกังวล ลดความคิดฟุ้งซ่านได้เยอะเลยครับนะฮะ และที่สำคัญผมเนี่ยล่าสุดทำทำคลิปนี้นะ สิบเอ็ดบุคลิกต่อไปเนี้ย สามารถเป็นชาวสโตอิกที่ดีได้แน่นอนครับ นี่เป็นอะไรที่ผมว่านะ ถ้าคุณดู detail นะครับ พวกเนี้ย เอามา apply ได้กับ การเทรดเป็นอย่างดีเลยครับ เพราะว่า ชาวสโตอิกนั้นเขาจะมีจิตใจแข็งแกร่ง และที่สำคัญคือเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ ไม่มีผมว่านะ ปรัชญาเนี้ย เอามา apply กับการเทรดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองเข้าไปตามนะครับ ช่องนี้นะครับ ผมก็ขยันทำทุกวันเช่นกันนะครับ อัพทุกวันครับ แต่ส่วนใหญ่จะสั้นๆนะครับ คุณก็ลองไปรับชมไล่ไล่ไล่ฟังนะผมว่ามีประโยชน์นะครับ เอามา apply การเทรดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ข้อ สิบ สิบสอง บอกว่านะ หากปราศจากการทบทวนตนเองอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ความก้าวหน้าในตลาดก็จะยิ่งยากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาแนะนำให้คุณบันทึกการเทรดครับ บันทึกการเทรดนะฮะ อย่างซื่อสัตย์นะครับ และก็โดยละเอียดนะครับ ซึ่งคุณสามารถทบทวนเป็นระยะเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกและเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาได้ครับ บันทึกการเทรดง่ายๆนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะ คุณสามารถเขียนลงสมุดคุณก็ได้ครับ คุณสามารถทำลงใน Facebook คุณก็ได้ครับ ทำเป็น Facebook ส่วนตัวนะ ทำเป็นค่าส่วนตัวไว้ก็พิมพ์ไปครับ เอาเอากราฟมาใส่ ชี้ว่าคุณซื้อตรงไหนอะไรเงี้ย ผมเป็นคนเทรดน้อยเนี่ย ผมก็ง่ายครับ ผมก็ง่าย เอากราฟมาชี้ซื้อตรงนี้ซื้อเพราะอะไร ขายตัดขาดทุนเพราะอะไร อ่า ขาดทุนเท่าไหร่เงี้ย ก็ทำเป็น list เอาไว้ คร่าวๆครับ จะได้รู้ว่าเออเนี่ยตรงเนี้ย เราซื้อตัวนี้เพราะอะไรครับ ขาดทุนเพราะอะไร ขาดทุนเท่าไหร่ กำไรกำไรเท่าไหร่ ขายเพราะอะไรเนี่ย ทำง่ายๆกันเนี่ยครับ เก็บเอาไว้เป็นประวัติเอาไว้ จะได้เวลาที่คุณมี มีเวลาคุณก็มาเปิดดู เอ๊ะ ฉันซื้อตัวนี้เพราะอะไรเนี่ย ดีนะครับ ดี มันช่วยคุณพัฒนาได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งการบันทึกเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในกิจวัตรของชาวสโตอิกเช่นกันนะครับ นะฮะ ต่อมาครับ โปรดจำไว้ว่าความสำเร็จในการซื้อขายไม่ใช่ปรากฏการณ์ชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันต้องอาศัยความยืดหยุ่นครับ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งครับ นี่ก็สโตอิกก็มีเช่นกันนะครับ หากคุณยังคงมุ่งมั่นครับ เรียนรู้จากความล้มเหลวและยอมรับกระบวนการพัฒนาตนเองนะ ผมเชื่อว่าคุณจะเอาชนะความท้าทายและบรรลุเป้าหมายในตลาดได้ครับ จงผลักดันตัวเองไปข้างหน้า อย่าประมาทพลังความภาคเพียร ความพยายาม และการเติบโตส่วนบุคคลครับ การเทรดนั้นผมอยากชวนให้ท่านมองนี้นะว่า เงินน่ะ เงินกำไรจากการเทรดนั้น มันควรเป็น by product ที่มาจากการเติบโตส่วนบุคคลของคุณฮะ คุณต้องสร้างทักษะ สร้างประสบการณ์ สะสม สะสมทักษะ สะสมประสบการณ์ สะสมความรู้ สะสม mindset สะสมความเชื่อ สะสมอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นพื้นฐานที่ดีต่อการทำกำไรที่ยั่งยืนเอาไว้ก่อนฮะทำต้นไม้ของคุณให้แข็งแรงก่อน เมื่อมันแข็งแรงพอ เมื่อมันเติบโตพอ เมื่อมันเป็นผู้ใหญ่พอ และมันถึงเวลาที่ออกดอกออกผล มันจะออกดอกให้คุณครับ และออกดอกออกผลให้คุณอย่างต่อเนื่องยาวนาน เก็บกินได้อย่างไม่มีหมดครับ สำคัญฮะ เริ่มต้นเนี่ย สร้างต้นไม้คุณให้ได้ก่อนครับ ก็ถือเป็นไอเดียนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็แนะนำเนาะ ผมมีอีบุ๊กที่ยังที่ไม่ได้ทำเป็นหนังสืออยู่สองเล่มนะครับ ถ้าท่านอยากสนับสนุนนะ มีขายที่เมมาร์เก็ตนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมว่าถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับเออเนี่ย เรื่องราวถ้าคุณสนใจอยากอ่านจริงนะ คือสนับสนุนคงจะคงจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าเออเนี่ย ถ้าคุณสนใจอยากรู้ว่ามุมมองของนักเทรดชั้นเซียนที่เขามอง Technical Analysis นะเป็นยังไง เออ ลองอ่านเล่มนี้ดูครับนะ แล้วก็ ใครก็ตามที่อยากจะทำความรู้จักการขาดทุนมากขึ้นนะครับ เอาชนะมันให้ได้ก้าวข้ามไม่ได้เนี่ย แนะนำอีบุ๊ก เล่นหุ้นขาดทุนนะครับ ผมว่ามันน่าจะทำให้คุณเนี่ย มีมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นมุมมองเดียวกับมือโปรที่เขาทำนะครับ มีขายที่เมมาร์เก็ตนะครับ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการสนับสนุนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ